บายดีพี่น้องสบายดีเพื่อสุขุสุคน พอๆกับซ่องน้องเอินอีกแล้วจ้ะ ลงลกกะพี่น้องมือแรกของปีนี้ อยู่นา น้องเอินพี่น้องจ้า เขาว่าได้พูละสิบมัดแล้วขึ้นว่าสันเท่านะได้สิบมัดแล้วพี่น้อง
สี่ตัวบ่ทันฮอด
อ้าว น่ะอีแม่มัดน่ะสองสี่หกเจ็ด
เพิ่นมัด
แปดมัดเก้ามัดสิบมัดก่ายอีก ยังกล่องกูคืนอยู่เฮาโลกไว้นั่น
ของเว้าตั้งแต่บ่ทันเรียนปันกันเพราะว่าลบคนละ
ห้องเว้าก็เว้าน้อยก็แถวเว้าแล้วว่าสิบมัดคันเช้ามัดเฮาแห้งก็โลกไว้หลายกว่าหัน
โต้บสลาดเอง
เออ ว่าเราว่าสิบมัดแล้วขึ้นโลด
เอาไม่จ้ะบัดมาลงอีกไหม
<laughs> มือแรงจังเว้าเฮ้ย
ลกอีกสิบมัด
ตอนนี้นะมันเบิดเวลาว่าวแล้ว
ลูกไปเห็นแข้งไปกะโอ้ขักเลย
แข็งบอกเขาว่ามันอ่อน
ลูกไฟแห่งแล้วไอ้แหลก
อืม
อ่อนรวมอ่อนนะ ก็สองร้อยเบิดตาเลย
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
กะสองร้อยเบิดตา
ลูกการับจ้างพี่น้องเอ้ย
เอา
หมัดละมือ
โลกมือน่ะนะน้องแค้นห้องอัน ให้ห้องส่วนตัวเนาะยังว่าจนที่เครื่องให้แล้วมานับก็ยังได้เป็นเท่าไดร้อยเนาะ นับแต่เต็มกี้แต่ตะบิดนะว่า
ลกก้า
เครื่องให้ยังบ่ให้ได้ให้ร้อยมัดว่าไปขึ้นไปว่าไปนับยังได้
ม่วนอันนี้โลกานี่พี่น้องเอ้ยให้กูจะมาโลกบ่
หญ้าก็บ่มีอีก
โอ้เออมาโลกมันก็น่า จับสิไปจับกล้องถึงแล้วนะ
ขอโลกเลย เฮ้ย
เขาเห็นเจะโลกาเดี๋ยวนี้นะ
โตน่ะโลกให้มันหอดสิบมัดก็จะมาจับกล่องให้เฮาเว้าแล้วว่าผู้สิบมัดแล้วขึ้น
เรื่องพี่น้องเขา จะเอิ้นโลกานะ
ถ้าอยากเห็นเจ๊ก้ากะมาเบิ่งนี่ นี่
<laughs>
นี่
เอา
เจ้าค่ะ
<laughs>
นอนอ่างลูกอ่างล่าง
จะน้อย เอฟ ซี สิว่าเจดำไปใส่คือบ่เห็น <laughs> มาแต่เลี้ยงงัว
สบายดีพี่น้องก็เลี้ยงงัวหากะมา
จะคือมาไว้ทำไมขนาดเฮาโลกาเฮายังพันขึ้น
งัว เลี้ยงงัวมันสิยากหยัง
สี่สิบเก้าสิบสองโมงเลย
เดี๋ยวนี้ได้เอิญ
จากแล้วบ่ได้เบิ่ง <laughs> เดาเอาเอาอีพ่อว่าว่างันก็สิบเอ็ดแล้ววะ
แรกนี่ก็ขึ้นได้สักกันสิบสองโมงกันโอ้ยเนาะ
บ่แล้วที่เชื่อแล้วลงไปเลย
อะบ่เพียงกับบ่เพียงเฮ็ดได้แล้วมันได้หลุดมือเลย
กระลุบแล้วค่ะนี่ไปดำบ่บ่อยากอุ้ม
บ่เพียงอะไรเด้อเอิ้นมันหลุดมือเลย
หมัดใหญ่เลย
ขนาดเฮ็ดมัดใหญ่ก็ยังบ่ทันเขาอยู่เอิ้นเอ้ย
นี่เอาซ้ำห้องกั้นหมัดนี่
เดี๋ยวนี้จะได้เฮาลกซะ
ขณะห้อง ห้องมอลิกกับกล่องจนว่า ทั่วทั่วเดินเลย
บ่ได้ข่อยก็ลกไว้แน่คันเขาก็ อืม
โอ้ย
บ่ได้เข้ากล้องเด้
คันบ่เขากล้องก็บ่ปานใดแล้วลกกะนะก็ได้
ฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ลกเทื่อละสิทำพ่อดอก
ไปเลยเจ้นะ
ฮะ
ใคร
<laughs> โอ้ยโอ้ยกระลอก
ถ่ายเด้อติดเหลืองเด้อ มันได้นุ่งส่งนั่นน่ะ อืม ที่ว่าคันว่าปีได้บ่ มีแม่ของพ่อตาฮีคนนี้สีเหลือง มันบ่ได้นุ่งส่งตรงนั้น
ในสิบเอ็ดมัดแค่เลยเกือบบ่ฮอด เกือบบ่ฮอด
มันม่วนโลกะแน่นี่นะ
<laughs> มีอีกบ่บ่
ยอดเลย
ปีหน้านี่โตก่อนหมู่ปีหน้านี่
มันโลกง่ายเลยเนาะโลกะเนาะ
นั่นแหละส่วนมาตกแล้วพวกกูบ่มา
อืม
เอากระสันมันกับบริดำของโตก่อนแล้วว่าโตความกัน
อ้าวบ่ดำเนื้อได้กระดำเขาเลยจะดำเจ้า
ของเฮาเองกะของเฮาพอดีแก่ดำม่วนว่ะเนี่ยเนาะเออ
สิมามาตกก่อนได้ได้เฮาว่าบ่เฮ็ดหน้า
เฮ็ดแล้วสิมาเฮ็ดสองคนกับมอลิก
แม่น้องดำแห่งกระจองอยู่
แล้วทีนี้โควิดต้อง
นี่โควิดลงกรุงเทพ
นี่ไปทางไหนก็เป็นเลี้ยง
นี่กรุงเทพเฮ็ดกระบอนมากแล้วอ่ะ
โอ้ยลูกเฮาสองโตหั้นนะ ตั้งนอนอีหลีอีหลอ เวลาก็อยากแล้ววันหิวข้าวแล้ววันนี้
พี่น้องเอ้ยหิวข้าวเลยเจ้าของหน้าเขายังบ่พาขึ้นอยู่
เอา
บัดหน้าเฮานะเฮาพาขึ้นแล้วได้ปานนี้น่ะ
<laughs>
อันนี้เราเฮ็ดสิเฮาโพดเห็นว่ากะ
กะว่าเติมกำหนด
ตลาดบ่ได้ตั้งกำหนดนะ
สองร้อยตอนแรกลงมาอีกร้อยหนึ่งเอาสามร้อยพ่อยันบ่มีบอลดำ <laughs> ดำบ่มี
น้ำบ่มีก็อึดตีน่ะ
โอ้ยบ่จูบยังว่าปีนี้นะ
บ่จูบเจ้าบ่แล้ว
บ่จูบจะไปอีกได
เออ
ทางที่ดีเลยจูบเอาโลดนู่น นู่นน่ะแปดให้บ่มีน้ำ
มีแต่ในนู่นน่ะล่ะวะ
ก็ลองนี่แหละ
ลองนี่ว่า วางว่าหน้าซองให้แล้วพะลูไปแล้วว่าสั่น
ขนาดก็กระโดนขา
ไปพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆเอาไผลกไวไผลกช้า
โอ้ยได้ไปสู่ห้องกับคน
อย่ามายืนใกล้เขาเด้อพี่น้อง เขาเตะขี้ต้มอัดได้
ได้ คนที่ไว้ กูผู้แล้วหมอหมอผู้อยู่หนาผู้แล้วห้องเดินไปหนาหมู่
ไอ้ยังไว
<laughs> มาหมวกแดง
สบายดีพี่น้อง
โอ้พี่น้องพี่น้องบอกใครลกไว้ขนาดเลย
เอาหมอไปก่อน
โอ้ย
อุ้ย
มัดก้าพุ่น
พูนทางในแหงใช่ไวไว
ให้บอกใครมัดก้าให้เบิ่งแหน่พี่น้อง
อืมมากล้าให้เบิ่งหน่อยนะ
มันบ่เป็น
อืมป่าช่วงมัน
โลกบ่เตพ่อโลกเลยพี่น้องเอ้ย
ใครอยากเห็นเสะเอิญโลกาน่ะเม่นมาเด้อพี่น้องเด้อ
ให้อีแม่มัดก่อน
เนาะลงลายก็บ่ได้อีกเนาะมันแดดเนาะ อืม เหี่ยวครับ ไปพอหยุดเอา อืมหยุดอีกแล้วลำบากอย่างนี้โลกะกู น้ำลายเลย
เกี่ยวกับแต่ห่ม
เออ
แม่น้ำจ้าน่ะเท่าไรแหละหกสิบบ่
ยักษ์มันเบิดนี้
โลกะมันสึกเขาห่ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
งานพี่น้องเขาบอกว่าอย่ามายืนใกล้เฮา
บ่ได้ได้คะแนนนี้บ่ได้บ่ได้
พยานกี่ต้มถือน่ะ
มาตัดอีกไปเอาไปตัดแล้วแม่นี่ เจ็ดสิบกับแปดสิบนี่
เก้าสิบ
แปดสิบนะเก้าสิบนี่โอ้ยยังสิบมัดแจ้ว หกสิบกันนี่เด้เจ็ดสิบนี่
เฮ้ยคือมาหกแล้วหกอีกค่ะเฮ้ย
เป็นสิบเลย
ตัวเองก็สิได้ไปนับใหม่ได้คะแนนนี่
แมน
เจ็ดสิบตัวนี้
เออเจ็ดสิบนี่ก็แปดสิบนี่
ยังเช้ามัด
อืม เก้าสิบ ตายแล้ว
บ้าบ่แม่น้องเจ้าน่ะเจ็ดสิบแล้วโตประธานมาตปีฮะว่าน่ะแปดสิบนั่น พี่
ด้านออกไปด้วยหาลายเลย
อ่าบอกเป็นยังพี่น้องเดี๋ยวน้องแคทสิไปนับเองเพื่อความสัว
เออ
บ่ได้ได้นะคะแนวนี้บ่ได้ขึ้นจักเทื่อ
เชื่อจะนับกะบ่
มันเบิดแน่อีนี่
บ่มันมันหอดมันก็บ่หอดนี่แหละ
มีคลิปยังเช้าอยู่บ่
อือ
นี่ของนี้มันอ่อนจัก หาตรงนี้นะอันนี้
สั่นสิเบิดนี่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นกล้าเฮาเที่ยงแล้วเขายังบ่พาขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ย
เที่ยงแล้วบ่พี่น้อง ยังยังยังพันเที่ยง
เฮาน่ะพาขึ้นแต่สิบโมงพุ่น
อ่างไม่นอน กระตุกน พอชูข้อบ่ต้องลกข้อหอดเดียวมัน
พอดีกระเทินแม่โลกหอดสองร้อยโลด
บ่บ่มือเลย
เอา
อันคือบ่แล้วเนาะ
พอดีอะไรเป็นพอดีป่ะอืมห้างนึง เป็นกี่ป่ะเออ น้ำคือหนัก
พอดีงามได้บ้างเลยนะกะนะ
บ่ต้องหางบัดบ่แล้วเลยค่ะ
ยังเศร้ามัดหนึ่งได้ไหมพ่อกระเทินโลกแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
เอาว่าถือกันพี่น้องสินับก้าก่อน
เออ
ลบลบนะ
เอากระสิเดอำลาพระจากไว้เพียงเท่านี้พี่น้องจ้าคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
มามาครับ
กดติดตามช่องน้องเอินด้วยพี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย